ถ้าพลิกไปพลิกมานะลูก เอา9ไว้ข้างหน้าเอา7ไว้ข้างหลัง9779เอาเลย
ครับ
แน่นอน จริงๆ
จริงๆ อย่าตัวไหน
ไม่โกหกนะไม่โกหกนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยออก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 917 917 3ตัวนะ3ตัวเดี๋ยวจะแปลให้
ครับ
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะแปลให้
ครับผม
97เอา9ไปใส่7 9779 แล้วก็เอา9มาใส่1
อืม อืม
1991แล้วก็เอา1มาใส่7เอา7มาใส่1มันเป็นเลขอะไร
อืม
17 17มาแน่นอนลูกมาแน่นอน แน่นอน17ล่างหรือบนล่างหรือบนล่างหรือบนล่างบนไหมล่างหรือบน บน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 
17 บน
ล่างบนบนบน17บนนะลูก17บนนะบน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 
ที่บ่ให้สามตัว
อย่าลืมล่ะกลับด้วย
อืม
อย่าเอาตรงไปนะลูกเดี๋ยวไม่ได้
อืม
50นะลูก50นะ
ล่าง 50ล่าง 50
50นะลูกนะ 50นะ50นะ50นะ50ล่าง50 50นะลูกนะ50 50 50จำไว้50 50 50ล่าง50เข้าแน่นอน เข้าแน่นอนเข้าแน่นอน50รีบไปซื้อนะ